พอแล้วครับ
โดนแล้วครับโดนแล้ว ทุ่นไฟนี้
โดนแล้วไฟลุกปลาเลย
อาจจะใช้สิบห้าโลยี่สิบโล เดี๋ยวเฉลย
คันโค้งครับวิ่งออกแล้ว
เดี๋ยวเฉลยกันว่าเหยื่ออะไร
เบบี้เรดใช่ปะ เฮ้ย จะหมดหน้ารอกแล้วนั่น
ไม่ยายายา
ปิดเบรกอะ หมดหน้ารอกแล้วครับ โรคเบอร์พันโรคเบอร์ห้าร้อย
อะไร
โอ้ยไปวิ่งออกนู่นแล้วนู่น
ลุงลุง ลุง
มาพาไปเอาปลาเลยครับ
ลุง เอาอยู่
เอ้ย ปักเป้าไหมวะ
ลุงลุง ดึงยังไงเนี่ย ไม่มาเลย
ไม่มาเลยครับ
ลุงลุง
เออ
ลุง
ลุงเอาปลาหน่อย
ลุงมาดึงให้หน่อยได้ไหม เบ็ดเอาไม่อยู่
เอาปลาขึ้นหน่อยได้ไหม
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มา
ไปปลาอะไรวะ
มาดึงไง
เอาไม่ขึ้นอยู่ปลา
มาอยู่มาอยู่
เออเบ็ดสองร้อย
ใส่หน้ายี่สิบปอนด์ แล้ว ดึงให้หน่อยได้ไหมโอ้
เอาขึ้นหน่อยหน่อยได้ไหม
โห ช่วยช่วยหน่อยได้ไหม
ไม่น่าหรอก
มีน้ำใจเลย
เฮ้ยสองนาทีแล้วครับตอนนี้
ชีวิตอีกแล้ว
ปลาอะไรไม่รู้ ปลดล็อกสปีชีส์สำคัญว่าชนเลไหมอย่าเลย ไม่แน่นะ ลูกมันอ่ะ
มาอยู่
เขามาช่วยแล้วครับเขามาช่วยแล้ว
เรื่องนะครับ ลูกมาแล้ว
มันไม่ใช่ ไอ้กระเป๋าไอ้นู้นหรือเปล่า
ดึงอย่างนี้เป่าบ้า
โต้น้ำ กระเป๋าโต้น้ำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเอาเบ็ดคันนี้ขึ้นก่อน นี่ติดเบ็ดแล้วตัวนี้ เรียบร้อยติดแล้ว ไหนอยู่ไหนแล้ว
เรือ มันมาอยู่แต่เบ็ดมันไม่มีแรง
เออ คันโค้งครับคันโค้ง
มาเบาๆครับ
จะปลา
วิ่งแล้ว
คัน ยู เอล ครับสองร้อย
ทำเทพ คุณจะมาเลย
เออ โอ้สู้ครับสู้สู้อีกแล้ว เออไอตัวเดียวที่กินของผมเมื่อกี้หรือเปล่า
ดึงนะครับปวดมือเลย
โอ้ย
เดี๋ยว ไปดึงดูเทพครับไม่ไม่มีแรงเลย
มันสู้อยู่นี่
เออ เบาๆเบาๆอย่าไปดึงสายสายหน้ามันบาง ปล่อยเหนื่อยนู่นแหละ ยังครับยังอยู่อยู่
ปลาเบนไหมวะ
เบนบ้าเลยวิ่งมาถึงนู่น
ยังครับเบ็ดมันอ่อน วิ่งออกแล้ว
วิ่งมาฝั่งนี้ละ
วิ่งอ่อนแล้ววะ
เออมันค่อยๆปิดกำแล้วก็โยกมันแล้วก็หมุนคืนโยกหมุนคืนเออ งัดงัดงัด
เดี๋ยวจังหวะ นี่ครับ
อย่าเพิ่งจะเขาถ้าเขาขี่มาใกล้มันตื่นนะตื่นเรือ
วิ่งไหมวะ
ถ้าเขาจะ มาดึงเบ็ดไปเลยนี่เอาเอาเบ็ดไปดึงไปเลยนี่
นี่แหมสู้อยู่นี่
เออ
มันสู้อยู่นี่ คันไม้จิ้มฟันได้คันเบ็ด ไม่ขึ้นเลยว่ะ
เบาเบา
งัดแรงไม่ได้เนี่ย
เออมึงงัดไม่ได้
นี่ครับสายอยู่นี่แล้ว
อย่าเดี๋ยวไม่เข้ามา มันตื่นมันตื่น
เออดับเครื่องแล้ว
ฮีโร่ผมมาแล้วครับวันนี้
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี มาเลยวะ มันวิ่งรอบทุ่นแล้วเมื่อกี้จากนู่นมาฝั่งนี้แล้ว
ไม่รู้เลยครับ
เออปลาเบนไหมวะ
ไม่ใช่หรอกวิ่ง
เออปลาเบนก็วิ่งเหมือนกันนะ
เด้อ
ไปนี่แล้วนี่ ปลาเนี่ยเหรอ
ไอ้ฟ้ามันจะกลับจับกลางคันเลยโอ้
เออโอ้ยสู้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 
จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
สายหน้ากี่ปอนด์นี่
ศูนย์จุดแปด เอามือจับลอกค่อยๆงัดมาแล้วก็หมุนคืน
อืมในโลกหัวมัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนอะ
กดถ่ายคลิปอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ เจ็ดนาทีแล้ว กูว่าสาวมือดีกว่า
เจอกันนี่
มีที่ตักไหมครับ ปล่อยมันเหนื่อยแล้วช่างหัวมาตอนไหนก็ช่างแม่ง โค้งไปดิเออไม่ใกล้เดินตาม
ไม่รอบทุนแล้วนะเนี่ยสองรอบแล้วนี่ โอ้ยยังสู้อีกนี่
ไม่รู้จะไปไหนนะคันเบ็ดกูถือไปรอบทุ่นแล้วนี่
โอ้ยออกอีกแล้ว
หมุน งัด เดินมาเดินมาอย่าให้มันลง ไปไป อย่าให้มันลงใต้ทุ่น
โอ้ย โอ้ย
เดินตามมาเลยนะ อย่าให้มันลงใกล้เขาใกล้ใต้ทุ่น เปียกแน่กูวันนี้กูยอมเปียกเอาเดียว
ปลาบินบ้างเลย
ตัดทิ้งตัดสายทิ้ง
อุ้ยแกะปลา
เหรอ
แกะปลาใหญ่
เหรอ
ใหญ่ อุ้ย
โอ้ไอ้
อุ้ย
มงบังมงบัง
อุ้ย
ไอ้บังไอ้บัง
เอ้ย
ไอ้บังนั่นแหละที่
อย่ามุดใต้เสานะ
ไม่มีที่ตัก
โอ้ยังวิ่งอีกอ่ะ ปางมงปางมงอุ้ยเข้าเสาเข้าเสา
ไปฝั่งนู้น
มุงบังมุงบัง
ขอบคุณครับ
โอ้ย เอาเข้าบนเรือก่อนไหมนี่มันมันเกี่ยวไม่เต็มนี่
ฮีโร่เรามาแล้ว
เอาพี่เจพี่เจ
เอาเลย
<laughs>
ขอบคุณครับ เปิดเปิดเปิดลอกเลยเปิดลอก โอ้
โอ้
ยอดเลย
พันสองร้อย หางหนู
หางหนูหางหนู เดี๋ยวมาดูผลงานทีหลังนะครับ
ไม่รู้
มันสิบเอ็ดนาทีแล้ว ได้ครับได้
ตัดเลยก็ได้
ตอนเลย ไปเลย ให้เลยเอาไปเลย
โอ้โหแม่ตัวนี้เสร็จ
อยู่เลยอะ ไม่มึงเลยพัดมึงเอาไปเลย อยู่เกียร์ ลงไปเอาไป เอาเป็ดไหม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับโปรฟาสตอนนี้
ครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ดันดันหัวเรือ
ยกขึ้นมา
ดันหัวเรือ
ขึ้นไปก่อนเราขึ้น
โอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โห
ไม่ไม่ขอหัวครับเดี๋ยวมาเอา
ครับ
หัวเรือมาดันหัวเรือมา
เออทำ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ถ้าไม่มานี่ ยาก
อย่าลืมถ่ายคลิปผมมาช่วยด้วยนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
จากจากไหนครับเนี่ย
ครับ ฉลอง
ฉลองนี่เอง
โอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
้ โอ้ย
เอาครับเอาดิครับมาฟาดมา อู้ตัวเท่าพี่ได้วันนั้นเลย อ้วนกว่าวะ หยิบเพิ่มเอาทีมมาทำไม ดังแล้วตกหมึกได้ปลา ดูเบ็ดดิดูเบ็ดดิดูเบ็ดที่ปลาก่อน
เออ โอ้ยหมายฝังลึกเลยอ่ะ
ดูดีนะโดนปากเหนียว
โอ้โห
ไอเบ็ดตาเบ็ดกูพังเลย
ออกไม่ออกวะ
มาปวดเองมา ถือ นี่ ปาดแม่งได้ไหม ดึงไว้ตึงๆ อ๋อมันเข้ามาดูนี่ โอ้เบบี้แรด ตีประมาณสี่ห้าไม้งับ
เบบี้เรสทำงานแล้วครับ
ต้ม
เอาถือเอานี่ถ่ายรูป
ตายตา
มาแล้วครับ ผลงานเบ็ดคันสองร้อย วิ่งรอบเสาครับ
คุ้มเลยอะเบ็ดคันนี้
คุ้มเลย
ดู ไม่อยากโม้ ซื้อได้เลยนะครับ
เบ็ดเทพครับเบ็ดเทพ
เบ็ดเทพ ไม่อยากแนะนำ เพราะว่ามันถูกเกินไปบางคนต้องซื้อมัน
โอ้
เกรงใจร้านค้าไงเดินไปซื้อแบบเฮ้ย
โอ้ ลาซาด้าพอครับคันสองร้อย
เออ
โอ้ตัวเทพเลย
มาไหน นี่ คนดึงปลาผมเป็นคนถ่ายรูป เชียร์ ตรงนั้นดีกว่า โอเค
ตัวชอบนี่เลย
เอาอีกแล้วครับ แล้ว เจอสูตรเด็ดเข้าไป ไม่เนี่ย ยังไม่ได้หมุนอ่ะ เบาๆเบาๆเบาๆ
อีโวยังเอาอยู่อะครับ
ไหนดูตัวดิอุ้ยจอขาวว่องไอ้สัสเย็ดแม่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อย่าเข้านะอย่าเข้าใต้ถุนนี่นะ เออ เต็มบัง
หู
เต็มบังเต็มบัง
หู
เต็มบังครับ
ครับดู action ดูโปรฟาสครับตัวที่สองครับ วันนี้ peak มาก ต้องดึงให้มันเหนื่อยฟ้าไม่งั้นเอาไม่ได้เพราะมันจะมุดเข้าเสา
อุ้ย
ลากมาได้ไหม เออลากไปอย่างนั้น ผมไปเอาปลาก่อนครับ สักครู่ครับเจอกันข้างล่าง อย่าอย่าอย่ายกอย่ายกอย่ายกเอาหางแตะพื้นพอใจเย็นใจเย็น จับได้ไหม เร็วๆเลย
วันนี้ครับได้อีกแล้ว หางหนูนะครับหางหนูในพี่รอบ
สี
สีลายทางมาลายครับ
มา มาลายไปสิ
ทางมาลายวันนี้เรา
แต่ตามจริงเราเนี่ย
ใช้สูตรอ่าปลดล็อกครับ เติมมาเยอะสูตรนี้ ฝังยันเหนียกเลย
โอ้โหสัตว์
วันนี้น่าจะตัวโลได้นะครับ
ไซโลไซโล
โอ้ยวันนี้กลับบ้านคุ้มแล้ว
พีคแล้ววันนี้
อีกแล้วอีโวครับวันนี้อีโว
เฮ้ยสู้สอง
เออ
สู้สองร้อยเลยมั้ง
กันสองร้อยได้ตัวห้าโลไปวันนี้ ตัวอย่างใหญ่ครับ
สุดยอด
กดก่อนครับ
เรามาตกปลาเรามา มาเสริมเฉยๆที่จริงเรามา เอาวิวเนี่ยครับ
คนมันเทียบเลย
แม่